สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาซ่อมเครื่องซักผ้า LG รุ่น T2515 VSAL ครับ กับอาการที่มีชื่อว่าอย่างไรครับ เสียบปลั๊กแล้วนะครับ แล้วก็ปรากฏว่าไฟไม่เข้าครับ ไม่ว่าจะกดฟังก์ชันใด ฟังก์ชันเปิด หรือฟังก์ชันสตาร์ทหรือฟังก์ชันใด ๆ ก็ไม่มีไฟเข้าเลยครับ ไม่มีสักเอสักเอะเงียบสนิท ไม่มีอาการไฟเข้าเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นเราก็ลองมาแกะดูว่ามันมีปัญหาตรงไหนอย่างไรบ้างครับ
อันดับแรกเราก็ต้อง
แกะที่คลิปฝาปิดน็อตครับ ซึ่งจะมีอยู่ที่ ข้างฝานั่นเลยครับ ข้างฝาบน ซ้ายขวาครับ ตำแหน่งนี้ ตำแหน่งคลิป ไม่ใช่นะครับตำแหน่งฝาปิด น็อต ที่อยู่ที่เครื่องนะครับต้องแกะเบาๆหน่อยนะครับแล้วก็ ใช้ ไขควงปากแบนเล็กๆนะครับ จิ้มออกมาเสียก่อนไม่ใช่จิ้มนะคืองัดออกมาเสียก่อนเบาๆไม่งั้นฝามันจะหักครับ ตัวล็อกมันจะหักตัวล็อกของกีฝานะครับแล้วก็เรามาแกะกันแล้วนะครับ แกะออกมาแล้วก็จัดการแกะโน้ต ที่อยู่ข้างๆรอบๆนะครับ สังเกตความยาวของโน้ตด้วยนะครับตอนแกะเนี่ย ว่ามันยาวมันเล็ก มันโตแค่ไหนนะครับเวลาประกอบคืนก็จะได้ใส่โน้ต เบอร์เดิมเข้าไปครับ มาตรวจดูสภาพโดยทั่วไปครับ ว่าเป็นเช่นไร มีสายฟงสายไฟขาดไหม ไม่มีก็จัดการแกะ ฝาซีลออกมา ซึ่งเป็นฝาซีลเหล็กรุ่นนี้เป็นรุ่นอินเวอร์เตอร์นะครับ พี่น้อง แกะออกมา แกะเซ็นเซอร์ออกมาเพื่อที่จะแกะบอร์ดให้ออกจากกัน แล้วก็สังเกตดูโดยบริเวณรอบๆทัศนียภาพว่ามันเป็นปกติหรือผิดปกติตรงไหนบ้าง จัดการวัดไฟ 220 โวลต์ที่เข้ามาที่บอร์ดครับ ว่ามันมีหรือไม่ อย่างไร ในคลิปปรากฏว่าไม่มีนะครับไฟ 220 โวลต์ไม่ส่งมาที่บอร์ด เมื่อไม่ส่งมาเราก็ต้องจัดการแกะ ด้านหลังครับ ด้านหลังบน ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ไฟ 220 โวลต์เข้ามาทางนี้ครับ ระวังหน่อยนะครับตอนแกะตรงนี้ก็อย่ารีบนะครับ ดูให้ดีว่ามันติดล็อกติดกิ๊บอยู่ตรงไหน ถ้ารีบงัดแล้วมันจะหักเสียหายครับ สำรวจดูทั่วๆไปให้มันเรียบร้อย ก็ปรากฏว่ามันเจอแผลครับนั่นก็คือหนูกัดสายไฟครับ หนูกัดสายไฟเละเทะครับ แต่ตำแหน่งอื่นไม่มีนะครับ ยังปกติอยู่เราก็ต้องสำรวจให้ดีๆมีแผลมีขาดอะไรอย่างไงบ้าง เพราะหนูนี่มันจะกัดโดยทั่วไปนะครับกัดมั่วไปหมด ส่วนด้านล่างของ สาย ไฟ ซึ่งจากบอร์ด ลงมาที่มอเตอร์ก็ต้องตรวจดูด้วยนะครับนี่แต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้ตรวจ จัดการ ต่อสายที่เห็นว่าขาดครับนี่ผมต่อไว้แล้วครับต่อไว้เรียบร้อยแล้วให้เพื่อนได้ดู ซึ่งเป็นสายไฟที่มาจากปลั๊ก 220 โวลต์แล้วก็เข้ามาสู่ ตัวโช้คนี้ครับมันขาดพอดี ซึ่งตัวนี้ที่ขาวๆนะครับมันเป็น โช้ค ก็เรียกว่าโช้ค คือหน่วงแรงไฟไม่ให้กระชากนะครับ พูดง่ายๆ เมื่อต่อแล้วก็ ลองเสียบปลั๊กดู ไฟเข้าไหม เปิดสวิตช์ดูครับ on off ไฟเข้าแล้วครับ ไฟเข้าแล้ว ลองกดนู่นนี่นั่นดูนะครับ น่าจะไม่มีปัญหานะครับ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันต้องลองดูครับ ตอนนี้แต่ว่าตอนนี้ไฟเข้าแล้วนะครับไฟเข้าแล้ว เมื่อไฟเข้าแล้วเราก็ มาจัดการ ปิดฝา ขันโน้ต ให้เรียบร้อยเพื่อที่จะได้ลองเครื่อง ลองซักนู่นนี่นั่นดูนะครับ คือยังไงยังไงในการแก้ปัญหาของเครื่องซักผ้าเนี่ย ต้อง ทดสอบโดยการ ลองจริงๆนะครับลองใช้งานจริงๆ ส่วน สายไฟที่มาจาก control ลงมาข้างล่าง จะพวกมอเตอร์หรือว่า drain น้ำทิ้งเนี่ยผมได้ตรวจเช็คแล้วนะครับ ว่าหนูไม่ได้กัดสายแล้วก็ยังเป็นปกติอยู่ครับ เพราะฉะนั้นก็ปิดฝาได้เลย ปิดฝาหลังได้เลยครับพี่น้อง ส่วน เหล็กซีลที่แกะตอนแรก ก็จัดการใส่เข้าที่เข้าทางให้เป็นที่เรียบร้อยโดยการสังเกตให้ดีนะครับ พวก คลิปล็อกต่างๆที่ทางบริษัทเขา ประกอบมาก็ต้องใส่ให้เข้าที่เข้าทางเหมือนเดิม อย่ารีบนะครับ นิดๆหน่อยๆก็ เป็นงานนะครับ ถ้าเกิดว่าใส่ ไม่ลงเข้าที่เข้าทาง เวลาใช้งานจริงๆก็จะอาจจะมีปัญหาได้ครับ <coughs> ผมทำคลิปนี้ ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยครับตอนทำกับตอนพูดเนี่ย คนละครั้งกัน เนื่องจากว่าตอนที่ผมทำคลิปอยู่นะครับมีเสียงรบกวนเยอะมาก ผมก็เลยต้องอัดเสียง ต่างหากนะครับ อัดเสียงนอกคลิปครับ อาจจะมีการคลาดเคลื่อนในการอธิบายอยู่บ้าง ขอให้เพื่อนๆให้อภัยผมด้วย และโปรดกดติดตาม กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะได้ทำคลิป ต่อๆไปอีกครับ ในเรื่องของการประกอบคืนนี้ครับพวกน็อตต่างๆก็ต้องสังเกตด้วยว่า ตำแหน่งไหนอยู่ตรงไหนนะครับ มันมีความสั้นความยาวไม่เท่ากันมันมีความโตความเล็ก ไม่เท่ากัน ก็ต้องสังเกตไว้ด้วยตอนถอดนะครับ ตอนใส่ก็ต้องใส่ให้ตรง ต้องใส่น็อตให้ตรงตำแหน่งเดิม เอาละครับตอนนี้ก็ ประกอบแล้วเสร็จแล้ว เราก็ มาลองเครื่องกัน ว่าจะได้ผลไหมมีปัญหาอะไรไหม เสียบปลั๊กแล้วก็กดสวิตช์ครับ กดปุ่มครับ คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหานะครับแต่ก็ไม่แน่ครับทุกเครื่องที่ซ่อม จะต้องลองจริงครับ นี่ช่างผ้าแล้วครับ ช่างผ้าแล้ว แต่เป็นยังไงต่อ ดูไปพร้อมกันนะครับ น้ำเข้าแล้วครับ น้ำเข้าแล้ว ก็ น้ำเข้าแล้วก็ ทุกอย่างเป็นปกติแล้วขอบคุณที่รับชมครับเสร็จครับงานนี้จบครับสวัสดีครับ